เฉลยแบบฝึกหัดจากหนังสือเรียนฟิสิกส์ของสสวทนะครับสอนโดยสุนทร พิมเสน โปรตอนที่มีมวล 1.67 คูณ 10 กำลังลบ 27 กิโลกรัม และกำลังเคลื่อนที่ด้วยอัตราเร็ว 5.00 คูณ 10 กำลัง 7 เมตรต่อวินาที ถามว่ามีความยาวคลื่นเดอบรอย เท่าไหร่นะครับ ข้อนี้ก็ให้หาความยาวคลื่นเดอบรอยนะครับ ความยาวคลื่นเดอบรอยหาไงครับ ก็ตั้งต้นที่สมการแลมดาเท่ากับ h ส่วน p ถูกไหมแลมดาก็คือความยาวคลื่นเดอบรอย h ก็คือค่าคงที่พลังค์นะ p ก็คือโมเมนตัมนะครับ p เนี่ยเท่ากับ โมเมนตัมก็คือมวลคูณด้วยความเร็วนั่นเองนะอัตราเร็ว นะครับ เพราะฉะนั้นความยาวคลื่นเดอบรอยในข้อนี้ก็หาได้จาก นะ h p ก็แทนด้วย mv นะครับเพราะฉะนั้นแลมดาก็ h ก็แทนค่าลงไปเท่าไหร่ครับค่า h นะค่าคงที่พลังค์ก็ 6.626 นะ 6.626 คูณ 10 กำลังลบ 34 m มวลของโปรตอนก็คือ 1.67 คูณ 10 กำลังลบ 27 v ก็คือ 5 คูณ 10 กำลัง 7 นะครับ นี้การหารเลขที่อยู่ในสัญญากรวิทยาศาสตร์ก็เอาเลขตัวหน้าเนี่ยมาหารกันครับ 1.626 หาร 1.67 หาร 5 นะก็กดเครื่องคิดเลขออกมานะครับนะคงคิดเองเนี่ยยากนะไม่ไหวคงนานแล้วนะกดเครื่องคิดเลขแล้วกัน 6.626 นะครับ นะหารด้วย 1.67 นะครับแล้วก็หารด้วย 5มันก็จะได้อยู่ที่ นะ 0.794 นะครับ ปัดนี่มัน 0.79353 นี่นะก็ปัดเป็น 0.794 แล้วกัน นะครับอันนี้ตัวเลขด้านหน้าเอามาหารกันนี้พวก 10 ยกกำลังก็เอามาหารกันโดยการใช้หลักเลขยกกำลัง นะครับเลขยกกำลังหารกันก็เอาเลขชี้กำลังมาลบกันถูกไหมสุดท้ายมันก็จะกลายเป็น 10 กำลังลบ 34 เอาเลขชี้กำลังมาลบกันลบด้วยลบ 27 นะครับแล้วก็ลบด้วย 7 นะสุดท้ายก็ได้เป็นเท่าไหร่ครับนะก็ได้เป็น เท่าไหร่ ลบลบก็เป็นบวกนะครับ ก็เป็น27ลบ3ลบ27ลบ34บวก27นะครับ ลบ34บวก27แล้วก็ลบ7บวก27ลบ7ได้บวก20บวก20กับลบ34สุดท้ายก็เป็น ลบ14นั่นเอง นะครับก็จะได้แลมดาเป็น 0.794 คูณ 10 กำลังลบ14 นะครับ ถูกนะ ทีนี้สัญกรณ์วิทยาศาสตร์มันมีศูนย์อยู่หน้าสุดอย่างเงี้ยเขาไม่เขียนกัน เขาต้องให้ตัวเลขตัวใดที่ไม่ใช่ศูนย์อยู่หน้าสุดถูกไหมงั้นเราต้องจัดการเลื่อนจุดนะ เลื่อนจุดมาหลัง 1 ตำแหน่งก็กลายเป็น 7.94 เลื่อนจุดมาหลัง 1 ตำแหน่ง เลขชี้กำลังของ 10 เนี่ยมันจะลดลงไปอีก 1 จากลบ 14 ลดไปอีก 1 ก็กลายเป็นลบติดลบ 15 นั่นเองนะครับ หน่วยก็เป็นเมตรนะครับ เพราะฉะนั้นข้อนี้เราก็ตอบได้ว่าความยาวคลื่นเดอบรอยในข้อนี้ก็เป็น 7.94 คูณ 10 กำลังลบ 15 เมตรนั่นเอง เห็นนะ ก็จบ